ปรบมือดังๆแสดงความต้อนรับ คุณแม่เล็กจันทรัตน์จินนะการค่ะดังๆเลยค่ะ
อ๋อเอานี่ออกแล้ว วันนี้เราต้องให้กำลังใจ ตัวเราเองทุกคน เพราะเราผ่านโควิดมาได้ จริงไหมคะยกมือ ยกมือนิ้วโป้ง เราบอกว่าเราสุดยอดสุดยอด เห็นนะคนที่มาประชุมวันนี้สุดยอดมากผ่านมาได้ ยังไง เห็นนะถ้าขนาด บางคน ผ่านไม่ได้นะยอมตายจริงไหมคะแต่คนหมอเส็งไม่ยอมตายจริงคะ ขนาดเป็นโควิดอย่างนี้อย่างพี่หนานลุยงานสุดๆเลยเห็นพี่แจงลุยงานสุดๆทุกคนก็ลุยงานเนาะไม่ยอมแพ้ ถามว่าโควิดแพ้พวกเราใช่ไหม เขาบอกว่าคนเจอคนหมอเส็งรับรองทุกคนอยู่ที่ไหนต้องหลบเพราะอะไรคนไม่แพ้ มีแต่โควิดแพ้ แต่ก่อนที่ฉันก็ทำงานเหมือนทุกท่านแหละไม่ยอมแพ้เพราะว่าคนเราไม่มีเนาะเงินน้อยเราก็ต้องสู้ใช่ไหม สู้แบบว่าไม่เห็นอนาคต มันก็เป็นไปได้อะหมอเส็งอะทำอย่างเดียวมันก็เป็นไปได้เพราะอะไรทุกคนก็ผ่านเสื้อเหลืองได้จริงไหมคะนะ บริษัทเขาบอกว่าทำงานผ่านไม่ได้คุณจะได้อะไรแต่เราก็ได้รางวัลชีวิตจริงไหมคะ ได้เสื้อเหลืองระดับบารมีค่ะ บางคนทำงานโรงงานหามรุ่งหามค่ำยังไม่มีเกียรติเลยยังไม่ได้ตำแหน่งโกจริงคะ เห็นไหมทำกี่ปีก็แล้วแต่ เรามีโอกาสขึ้นตำแหน่งไพลินเราก็มีเกียรติฉัตรมุกก็มีเกียรติ5 ล้านก็มีเกียรติ7 ล้านก็มีเกียรติดูดูเผลอไปนะ อาจารย์ติ๋วกับอาจารย์แสงประจบทำไปทำมาจะเป็นฉัตรเพชรแล้วอ่ะ